สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ทัดดาวคอมเมนต์ทันที หลังรู้ความจริง รัศมีแขมารอตั้งแต่ตี 5 ทัดดาวรีบเข้ามาคอมเมนต์ รัศมีแขทันที หลังรู้ต้องมารอตั้งแต่ตี 5 จากกรณีที่ทัดดาวกลับถึงประเทศไทย เธอได้กำลังใจจากแฟนๆวอลเลย์บอลจำนวนมาก ซึ่งต่างมารอรับทัดดาวนึกแจ้งที่ต้องกลับมาไทยก่อน วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ทางทีมได้บินไปประเทศฟิลิปปินส์เรียบร้อยเพื่อทำการแข่งขันในสัปดาห์ที่ 2 ทัวร์นาเมนต์เนชั่นลีก 2022 นอกจากแฟนๆวอลเลย์บอลจะมารับและให้กำลังใจทัดดาวแล้ว ยังมีนักแสดงชื่อดังอีกคน ขึ้นชื่อว่าเป็นดาราคนที่เป็นแฟนตัวยงของวอลเลย์บอลก็ว่าได้ นั่นก็คือรัศมีแข ฟ้า เกื้อล้น ล่าสุดรัศมีแขโพสต์ภาพผ่านอินสตาแกรมพร้อมแท็กหาทัดดาว ตื่นตี 5มารับลูกแนน กอดนานไม่ได้ กระเทยจะร้องไห้ คนคลั่งวอลเลย์ หายไวๆนะ สาวน้อย ล่าสุดทัดดาวคอมเมนต์รัศมีแขทันที หลังรู้ว่ามารอตั้งแต่ตี 5โดยระบุว่าขอบคุณพี่แขมากๆค่ะ รักแม่ที่สุดเลยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิวส์ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ